สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ คลิปนี้นะครับ ผมก็พาเพื่อนๆมาหาเห็ดเผาะนะครับ นี่นะครับเห็ดเผาะนะครับ นี่เดือนนี้ใหญ่มากเลยนะครับ มันก็น่าจะได้สักประมาณ ครึ่งโลกว่าแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูวิธีการหานะครับ
นี่ก็หน้าตาเป็นแบบนี้
นี่นะครับ ตัวเห็ดเผาะนะครับที่ ไอ้กำลังจะโผล่จากดินนะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับแบบแบบนี้ก็ใช่นะครับ นี่นะครับโอ้อันนี้ใช่นะครับนี่
อืม
วิธีการหาก็ใช้ช้อนเขี่ยๆแบบนี้นะครับ หรือว่าใครจะมีทัพพีหรือเศษไม้เศษอะไรก็ได้นะครับ
นี่ลักษณะอยู่
นี่นะครับ
มันจะเห็นเป็น
นี่เพื่อนๆมองเห็นไหมครับ มันอาจจะดูยากหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่แบบนี้นะครับ เอาเขี่ยดูดิ
อืม อืม
ตัวนี้ไม่เห็นเลยนะครับ เมื่อกี้ไม่โผล่เลยนะครับ เราต้องใช้ช้อนเขี่ยๆดูนะครับ
อืม นี่เป็นทอง
นี่นะครับก็เขี่ยหาไปเรื่อยนะครับ
เก็บก่อนเนาะ
เดี๋ยวมาดูทางนี้นะครับ เมื่อกี้หาเจอนะครับ เมื่อกี้แต่ปักไม้ไว้นะครับ เพราะว่ากลัวลืมนะครับ
อันนี้เราจะมองไม่เห็น เราจะดูไม่ออกเลยนะว่า ว่ามีหรือไม่มีแต่ บางคนน่ะ วิธีสังเกตก็คือตัวเยื่อตัวเนี้ยพี่ ซูมมาดิ
จะเป็นใยนะครับเป็นใยขาวๆนะครับออกมา บางทีนะครับก็เป็น เหมือนดินนะครับดินปูดๆขึ้นมานะครับก็ใช่นะครับ แต่บางทีถ้าเห็นชัดเจนนะครับก็เป็นดินแยกนะครับ
ดินแตก
ดินที่แตกลักษณะแบบนี้นะครับโอ้ ทำให้เพื่อนๆดูนี่นะครับดินดินที่แตกๆแบบนี้นะครับก็คือเห็ดเผาะเหมือนกันนะครับแต่นี่ผมทำให้ดูนะครับ
นี่ปะแย่เมื่อกี้
เมื่อกี้เป็นรอยที่แย่เมื่อกี้นะครับเพราะว่าแย่ไปโดนพอดีเลยนะครับ เพราะว่าดูไม่ออกนะครับว่าเป็นเห็ดหรือเป็นอะไรนะครับ
ฝนมันตกมาแล้วมันทำให้มองยาก พอนะจะหาอีก
นี่นะครับอันนี้น่าจะใช่ด้วยนะครับนี่ โอ้โหอย่างใหญ่เลยนะครับตัวนี้ อ๋อ
สองอัน
สองอันคิดว่าอันเดียว นี่นี่ นี่น่าจะใช่นะครับ
อืมใช่ เหลือสี่ห้าเม็ด
นี่นะครับอู้ อันนี้สวยเลยนะครับแบบนี้
แกะไว้ให้ดูก่อน
เดี๋ยวเคลียร์ให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ
อืมลูกใหญ่มากเลย
โอ้ ถ้าได้ลูกแบบนี้นะครับนี่ ใหญ่ๆแบบนี้นะครับก็ สักยี่สิบอันก็น่าจะเอาไปประกอบอาหารได้แล้วนะครับเอาไปผัดนะครับแซ่บ
<laughs>
นี่
เงินหนึ่งที่อ่ะโหคุ้มมาก
ต้องเขี่ยหานะครับ เจอแล้วต้องเขี่ยหานะครับ เพื่อว่า
นี่
อู้
ทางนี้อีก
นี่ถ้าไม่เขี่ยหาก็เสียโอกาสนะครับ
ทีละช็อตทีละช็อตเนาะ มันอาจจะ
โอ้โห
มันอาจจะวุ่นวายสับสนหน่อย <laughs> เพราะว่ามันต้องเคลียร์
นี่นะครับก็ เขี่ยหาไปทั่วนะครับ
อืมทุกคน
โอ้โหแบบนี้ขึ้นเป็นฝูงนะครับ หายากนะครับ เห็ดเผาะนะครับ เพราะว่า มันอยู่ใต้ดินนะครับ อืม นะครับ ก็ต้องเขี่ยหาไปเรื่อยนะครับ เพราะเราไม่รู้นะครับว่าเห็ดจะอยู่ตรงไหนนะครับ
เชื้อมันนะ เชื้อไม่แต่เชื้อเล็กๆเลยอ่ะ
อื้อหือ
เห็นไหม มองเห็นไหม
โอ้อันนี้น่าจะใหญ่นะครับ
เดี๋ยวเราจะเริ่มทำการเก็บเลยนะ ว่าจะได้เยอะไหม อุ้ยทางนี้อีก ทางนี้เพิ่งแต่เล็กๆอ่ะ
เอาไปผัดนะครับอร่อยเห็ดเผาะ ก็เป็นผัดกะเพราเห็ดเผาะนะครับโอ้เด็ดเลยนะครับเมนูนี้ อู้ ใหญ่นะตัวนะ
อืม
อือหือ
โอ้โหไปอีกไปอีกยังไม่จบ
โอ้นี่นะครับอยู่ใต้ดินลึกเลยนะครับนู่นมี อันเล็กๆด้วยนะครับ
เจอเป็นกองอย่างนี้ก็ถือว่าโชคดีไป ดินมันเปียกมันก็เลย ดินมันเกาะ แล้วเราค่อยไปล้างกันที่บ้านเนาะ มาดูตรงนี้ต่อ
แต่แบบนี้ก็ เก็บสนุกนะครับแบบนี้
ดินมันเปียกถ้าดินแห้งอ่ะเราทำแบบเนี้ยคือดินหลุดหมดเลย อืม
ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ ไม่ลูกเล็กมันอะ
นี่นะครับก็ได้พอประมาณแล้วนะครับ
ก็ไปหาต่อกันจ้ะ
อันที่จริงไม่ได้มาเก็บเห็ดเผาะนะครับก็ มาหาเห็ดธรรมชาตินะครับพอดีไม่มีนะครับ นี่นะครับ ได้นิดเดียวนะครับ นี่นะครับเลยมา เปลี่ยนมาหาเห็ดเผาะนะครับ นี่นะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ